รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณน่ะมันน่ารัก รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณน่ะมันน่าสนใจนะเพื่อนฝูงคนในกลุ่มเดียวกัน หรือเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของรุ่นพี่ เพื่อนของรุ่นน้องเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เขาเห็นเสน่ห์ในตัวคุณ เขาเห็นความน่ารักในตัวคุณอยู่นะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างมาบอกคุณให้รู้ตัว ว่าเพื่อนของคุณคนในกลุ่มเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในกลุ่มสังคมเดียวกัน ไม่ว่าจะเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันนะหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของรุ่นพี่ เพื่อนของรุ่นน้องที่อยู่ในสังคมเดียวกันนั่นแหละเขากำลังชื่นชอบแอบชอบนะแอบสนใจในตัวคุณแอบรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แอบรู้สึกว่าคุณน่ารักแอบมองเห็นคุณค่าแอบมองเห็นความน่ารักสดใสและแอบมองเห็นเสน่ห์ในตัวคุณอยู่นะเออมีโอกาสเป็นคนที่เด็กกว่าด้วยนะเออมีโอกาสด้วยนะหรืออาจจะเป็นรุ่นน้องอ่ะเป็นไปได้เหลือเกินอาจจะทำงานด้วยกันหรือเรียนด้วยกันเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เขาจะมองเห็นความน่ารักในตัวคุณเด้งโดดออกมานะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าเขากำลังหลงรักหลงชอบหลงเสน่ห์ในตัวคุณอยู่เออใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ